ご覧の各社の提供でお送りします。
Yeah Battlefield
Yeah Battlefield 3 แม่งโคตรโคตรเจ๋งเลย
Battlefield 3 อู้ นี่เกม Persona
ฉันไม่เคยเล่นเกมนั้นมาก่อนเลยนะ
มึงแน่ใจนะมึงไม่เคยเล่นสักภาค
ไม่อะ
แม่งออกมา4ภาคแล้วนะเว้ย แล้วก็พี่ภาคย่อยอีกเยอะแยะเลย แม่งโคตรเยอะ
คงเป็นเพราะว่าฉันเรียนญี่ปุ่นไม่รู้เรื่องหละมั้ง
ไอ้เหี้ยนั่นมันเป็นภาษาพระจันทร์โอเคเริ่มเลย
ในที่สุด
เจ๋งเลยแม่งใครบอกว่าเกมญี่ปุ่นไม่เร้าใจวะ
Yeah Battlefield Warfare
Hey, over here.
ชายแปลกหน้ากำลังเรียกคุณอยู่นะ
I'm your mother's younger brother, and that about sums it up.
<laughs>
นั่นแหละ
เขาไม่ใช่ลุงของนาย แต่เขาเป็นน้องชายของแม่นาย ตกลงกูเป็นลุงหนุ่มใช่ไหมเนี่ย
Come on, Nanako. Introduce yourself to your cousin. <laughs> What are you so shy for? Ow!
แม่งนึกถึงน้องกูเลยเวลาแม่งโกรธพ่อแล้วแม่งจะตบก้นพ่อตลอด สัตว์
และนี่ก็คือปั๊มน้ำมัน เข้าไปเล
เรามีน้ำมัน
ย
เรามีแปรงสีฟัน และเรามีเด็กปั๊มให้ใช้ด้วย นี่เธออยากให้ฉันไปช่วยรวบกระโปรงตอนที่เธอเด็ดดอกไม้ให้แม่หนูน้อย
บางทีญาติของเธออาจช่วยได้นะ ฉันรู้ จี๊ดแม่งนี่
Are you taking a trip?
ไม่อย่าเสือก
ไปไกลๆส้นกีบกูไปไอ้เหี้ยไปล้างรถกูด้วย
<laughs>
<laughs> ใช่ ตามลำพัง
เน่เธอมีพายุกิไหม
And after a word from our sponsors, the weather.
At Juna's, every day is customer.
เฮ้ยดูนี่ดีกว่า ดูนี่ ดูก้นฉัน สายสายสาย
นี่มึงจะใส่ก้นให้เด็กดูทำเป็นชินจังไปได้นะมึงเนี่ย
สาย ใช่สาย ดูฉันนี่สิ เท่แค่ไหนล่ะ รับได้ไหมจ๊ะน้องจ๋า
Ah, now you've got it!
กูว่ามึงอยู่เถอะ
โดดเรียนเราไปเบิร์ดพับเพอะเข้าท่าไปเลยค่ะพี่ขาจริงๆนะ ฉันอยากไปดูคาเมนไรเดอร์ปะทะซูเปอร์เซนไตมหาศึกรวมพลังฮีโร่แต่แถวบ้านไม่ใช่
ฉันได้ยินมาว่ามันมีตัวปลาหมึกเม่นใช่ไหม
You'd better beware!
You're starting school today, right?
ไม่วันพระใครเขาเรียนกันเงียบเพอนา
There's something over there.
นั่นอะไรอ่ะ นั่นมัน
พี่หมีพีโด
มึงเอาจริงดิ
เออดิ
ไม่ กูว่าปิดเกมเหอะ
ไม่กูไม่
แม่งเสื่อมตั้งแต่อยู่ตามลำพัง
มันดีจะตาย
ต่อให้มึงเอาหมี
เกมนี้มัน
นี่มาก็ไม่ช่วยให้ดีขึ้นหรอกไอ้ห่า
เพราะมันหื่นไงมันถึงได้น่าสนใจ
แล้วกูจะ save ไว้ตรงไหนวะเนี่ย
ตามใจมึงเหอะ
ทำไมมึงมีเดี๋ยวนะ
โทษทีกูเล่นทดสอบเกมไปก่อนแล้ว131ชั่วโมงก่อนนะแม่งเล่นซะเลือดสาดเลยจริงนะของแม่งก็เต็มกล่องไม่รู้จะไว้ไหนเนี่ย เฮ้ยมึงจะทำอะไรน่ะมึงทำเชี่ยอะไร
Are you okay?
มัดเคนจิโร่ KO!